กราบสวัสดีทุกคนเนาะตอนนี้เราก็กำลังกลับออกจากหลวงพระบางเนาะตอนนี้มันอยู่ในระหว่างการเดินทางอยู่ แล้วพอดี
วิวงาม
รถ รถเขาเกิดมีปัญหานิดนึงเนาะรถมัน
เอาบ่เป็นหยังมีแอปอยู่
มันขึ้นรถมันขึ้นคอยนะแล้ววันนี้ มันห่อนนะทุกคนแต่หมอหน้ามันมันแหงก็เลยต้องมาจอดพักรถไปก่อน
เออเออน้องน้องน้องยืนหันหน้าไปทางนั้นบ่ยืนหันหน้าไปทางนั้นโอเคเอาเอามานี่บ่ปงลงเอามาพี่
แสงพอดีแสงตอนสี่โมงเลยตอนนี้
เอายาดมฉันเสียอีหลี
อยู่น้ำบ่าย
วิวโคตรดีเลยตัวนี้บอลนี่บ่เขินมาผู้ผู้ผู้ยังวะ
พวกเก่าแล้ว
ผู้เก่ารัก
บอยมันจะหอดอีกเรื่อง
มันต้องหอดอีก
เออ
นี่สิโหดกูมีหมองโหดกูนี่วะ
โอ้ยโหแท้ตอนนั้นทางยางมันมีเลยมีแต่กินดินแดงเลยทางโลกอะทางยางมันหายเบิดเลย
โอ้
เอาไอ้สูบนเต้นเอาวะ หันหันหน้ามัน
นี่ใกล้สิฮอดที่นะตัวนี้นะ
บ่เห็นบ่เห็นเห็นดิเออเออแบบนี้
นั่นเนาะ อืมถึงว่ารถเพ่แต่เดี๋ยวโหบเดี๋ยวโหบลงไปอัพ
บ่เห็นมันบ่เห็นหน้า
Facebook ก็ยังดีคติ
เออเออโอเคอ่าอ่าหนึ่งสอง
เดี๋ยวยังล้นอยู่หรอกทำไม่ได้เปิดคอมสามเตียงนี่
ได้ปะ
ตอนนี้สิย่างไปเบิ่งรถเพ่เนาะทุกคนอ้าวอ้าวเกมนะครับทุกคนเกมแล้วเป็นไงตอนรถเขาเป็นยังไงน้ำมันบกน้ำบกแล้วก็มันเกิดแบบหยุดอัตโนมัติจักรับอัตโนมัติเนาะพวกนี้อยู่กับข่อยเลย
นี่มุมดีสุดแล้ว
แบบนี้
ที่จะ
โอ้โอ้ ผมตกแปลกใจว่าเป็นยังคืองามเนาะตอนนี้พอตอนนี้เวลาอยู่สี่โมงแล้วผู้ที่แสงกันแสงมันตกก็โทรมาแสงมันอ่อนนะแล้วแบบถ้าเวลามันก็สิแบบก็บ่ได้ขึ้นหรอกแต่ถ้าเวลามันสิขึ้นประมาณเอ่อหกโมงใช่นะแต่น่าจะบ่ได้เห็นที่บอกมันอยู่มันผู้หลายนะแต่ว่าทางหลังอันนี้มีแต่ผู้ผู้อย่างเดียวตอนนี้ทุกคนก็แม่นลงมาแต่รถไปละกระทายรถเย็นอยู่เนาะทุกคนเพื่อสร้างรถสิเย็นนะตอนก็สิได้เติมน้ำไปจังซี่ไปลองแบบติดจักหยังไปเบิ่งใหม่เทื่อนึงว่า รถเฮามันสิสามารถไปได้บ่คันแม่นไปบ่ได้ก็น่าจะแบบ
นอนพี่
เอ่อหาภาคกลางเต็นท์กันหยังแท้นี่แหละเนาะ
ผู้สา
เขาโทรหากู้ภัยแล้วว่าเขามาอยู่นี่ปะบ่อยหน่อย
กูภัยใช่ไหมครับ
คัน
ผมมีที่มันไกล
คันวิธีแก้ไขที่ดีสุดนี่มันน่าจะ เอ่อเอาเครื่องใส่ใส่รถตู้ไว้เนาะแม่นบ่ แล้วก็นั่งหลังกระบะ
น่าจะ
อาจจะเป็นเป็นแน่นอนเนาะ
และเช่นถ้าได้รถรถกับชิวฟ้าไว้นี่ให้เขาติดต่อรถแกมาแก
น่าจะเป็นแน่นั่นแหละ
ถ้าบ่ได้ก็สิน่าจะเป็นอันนั้นเนาะ
อืม เนาะ
แต่ก็คิดแต่ก็คือสิบ่เป็นอันนั้นเนาะคิดว่าก็คือสิบ่โชคให้ปานนั้นติ
น่าจะเพราะว่า เฮามากับโศกกับดวงโดยเฉพาะเนาะ
แม่
แต่ก็สิเสียวอยู่ตอนรถรับอยู่ดีก็รับ
รับคือเหยียบเบรกเลยเลยเนาะ
อืม แม่นแหละ
คนหัวลึกแบบว่าตกใจกันเบิดคันเลยเนาะ ขึ้นโนนพอดี
มาเดี๋ยวเราสิถ่ายรูปกันเนาะ เป็นยังไงเห็นว่าแอร์บอสเสีย
จ้าเอแล้วจังหวะนี้จ้าเอ จ้าเอ
เอาไว้แอร์บอสเสียว่ะ
ไว้ขอหอนที่ตอน
หมดแห้งเลย หมดแรงเลย
ไม่ไปซื้อใหม่นะ
เสียวดีอยู่นี่เนาะ
เดี๋ยวเราถ่าติดตามเบิ่งว่า
เยี่ยม
เขาสิได้ออกจากนี่แม่นจักโมง เนาะ น่าจะโดนเติบอยู่หรอกเพราะว่าซ้ำ
ทางตันเนี่ย
อันนั้นรถเฮาแปลงแล้ว อ๋อ คู่เลิฟคู่เลิฟคู่เลิฟ
กูเลิกเลิกเอาลูกสาก พอละมั้งพอแล้ว
เปิดกันเปิดกัน
เอาบ่บ่ต้องแบบบ่บ่ต้องแบบแนมกล้อง
มันจ่อไป เอ่อคือบอลเฮาอยู่นี่ก็ขาก็ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงเพราะว่า มันอยู่ แบบผู้ดีอันนั้นเลยนะทุกคน ผู้ดีอยู่กับหม้องโค้งเลย พอเวลารถแล่นขึ้นไปขึ้นมามันก็สิยากลำบากหน่อยนึง เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งรถอีกเทื่อนึงเนาะรู้สึกว่า เอ่อเขาจะติดรถอะเมื่อกี้นี่
ติดให้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปบรรยากาศ ว่ามันงามสักแบบ งามแฮงงามแฮงอีหลี โอ้ยรถมารถมา
อืม อ่ะ รถติดได้แล้วบ่ เออตอนนี้รถรถเราติดได้ติดได้ติดได้
โอ้ตอนนี้ว่าซะ
ตอนนี้รถเราติดได้เนาะ
ยังบวนอยู่ น้ำปลาไว้ซะหน่อย เราไม่ได้ใช้ร้ายแต่เนาะ แต่มันคือขึ้นวะ
คาดว่าอีกประมาณสามสิบนาทีเขาน่าจะได้ออกรถ
สิบนาที
ออกออกรถใหม่
ออกเดินทาง
เอาเดินทาง
รถใส่อันเทอร์โบมา
ถ้ามีน้ำมอตอนเมื่อกี้นี่เห็นรถโดนคนใดเขาขี่มาเขาแกมาเขาว่าสิแบบเขาว่าสิถิ่มรถคันนี้ลงลงหันเลยแล้วสิซื้อรถนั่น
เนี่ย
ไฮโซซื้อรถนั่นนี่รถที่เขาขวางมานี่ อยู่ในรางรถนะรถคนใดนะ
รถฮุนได
โซว่าพ่อกูรวยตี
ก็บอกว่ารถรถลากรถเจ้า
รถลากรถ
เออ
รถพ่วงดิ
รถฮุนไดเขาจักนะมึงบ่ล่ะ
อ๋อขอโทษด้วยเนาะ
เออคิดว่าเป็นรถฮุนไดกับว่าฮุนไดธรรมดาแหละ
ขอโทษขอโทษเพราะว่าเอ่ออยู่เขา
รถคนรถเนี่ย
รถเอ่อแบบคือเขาเขาเที่ยวออกไปนะอยู่ไทยนะจะบ่มีขายนะ
อันนี้มีลมอยู่ทางไหนวะ
มันเป็นรถค่อนข้างจะแบบคล้ายๆรถแก้เครื่องมันซะ
อืม
สางหลายคนเนาะ อันนี้ก็สางนะ
สั่งมาก
สางซุ นี่
ขอขึ้นรถนำแหน่เด้อ ยางยางมาไกลขอขึ้นรถนำแหน่เด้อ
อ่ามองมันก็จะ กำลังถ่ายหัวมันนี้เนาะพอวิวมันงามหลายคือเอายางออกมา คือเมื่อกี้นี่
แลนออกไปเอามาอยู่
ตอนนี้ติดได้อยู่แต่ว่าท่านได้ไปไปทางไหนเนาะ ทุกคน รถติดได้แล้ว
มันจะพังเสนาได้ปะ
แต่น้ำมันยัง ยังขาดอยู่
เขาเขาเย็บ
โอ้เบิดเลยนะฮะนะ มันบ่อยู่ว่ะดูมันดูดดูดลงไปใส่เต่าเต่ามันใหญ่เถอะว่ะ
เอาอยู่ในจักรดิ
หมอทั้งรวมเหมือนอยู่ในจักรคุณเนี่ย
มันอยู่ในจักรก็อยู่ในหมอนะ
หมอตัวเป็นแพทย์นะ
อืม
แบบข้างเพิงเลยนะวะ
โทรมาเอากำลังไล่สดอยู่
เบิ้งอยากจีบ
เอา
บักแจ็คอยากจีบเจ๊มอง
บางยุ่นเนาะ บางยุ่นก็ได้เนาะลงมาเนาะ
ได้
ไอ้ไล่สดอยู่ มาอีเป่าครับ อ้าวตอนขึ้นไปที่ผมเห็น ก็เธอโทรมาเมื่อกี้นี่ไงเราก็โทรกลับ มาอะไรเงี้ย
ไอหนึ่งไม่ถ่ายคลิปเลยไอหนึ่ง
ถ่ายแล้วถ่ายหน่อยๆเอากี่คันถ่ายหน่อย
หาทายเลยเนาะหาทายคอนเสิร์ตเนาะมือที่สหก
ถ่ายเบิร์ด
ใต้นี่
อีสโฮคอนเสิร์ตจะพาจีถ่าย
ที่สหกเนาะมีเซ็กซาวมีเซ็กซาวแล้วกับคอนเสิร์ต
จะพาจีถ่ายหายแล้ว โมมีคนถ่าย
ไอ้ทายหูวะมือนะ
มาแล้วเปิด
รถเพ
เพลงให้มันหน่อยดิ
โอ้เออเนาะเขากับค่าไทยเขา เขาเขาเองกับ
ใส่บักโซ่แล้วถ่ายหาย
มือถ้าคืนคอนเสิร์ตที่สหกเขากับคงสุบริไทยเพราะว่าเขาเองกับค่าไทยอันนั้นเนาะ ไทยแบบเบื้องหลังแต่เขาใส่กล่องไงด้วย
ถ่ายเบื้องหลังถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป
อืมใส่หัวไทยวิโอน้ำเนาะเพื่อไอโซแล้วลงเพจมันซะ
มีรูปแล้ว
อ้าวลูกพี่ไงเกียร์อยู่แต่มือนั่นเจ้า
เรียก
นอนข้างของเนี่ยจะรับ
มาเดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะคันรถไฟได้แล้ว
คือไป
อ้าพี่ปอบ
เอาฮีเปิ้ลอ่ะ ใครจะสิพูดก่อน
เปิดก่อนเลยบ่
ไผนี่ไผไผกับไผแน่นี่ไผกับไผแน่นี่
เอาแข่งกันเอาเอา
ไผกับไผแน่นี่
เอา สองเฮ้ยเฮ้ยปั๊บมันหน่อยพ้นด้วยนะ
เอาว่ามันต้องมีหลักฐานลงสองเอา
เฮ้ย
เอาแม่เอาแม่
เอา
มามาป๊อปป๊อป
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เอาหน้ามาแม่หน้ามาก่อนดิ
ไหนโพที่สอง
ผมมีน้ำดอก
ไหนโพที่สอง
โอ้
มันสี่ใกล้หนึ่งนาทีนี่นะเอาแม่
เออ
โอ้
เอาเอามันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
โอเค มามาหนึ่ง
อ๋อโกแก่โกแก่บาซาบิ
เอา
หนึ่งสองสามโอเค
อืมบาซาบิ
เอาเอาบาซาบิเฮ็ด
เอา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 
ไป
ยาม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 
บักไล่พลออก บักไล่พลออกก้นเกือบฟาดเอา
เออ เอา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 ไปใช่เอา
เอา เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ไปใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาโซ่โซ่
เอาไปใช่เว้ย
มึงอย่ากองมึงอย่ากอง
ไปใช่
เอาเอา
เออ
เอา
เอาไปใช่
เอาอย่าอย่าค่ายอย่าค่ายเฮ้ยเกม
โอ้ ย
ใคร
เกม
เออ
แล้ว
แล้วเกมแล้วเกมแล้ว
ค่ายแล้วค่ายแล้วค่ายแล้ว
โอ้
เกมแล้ว
โอ้มันแห้งมันมา
เกมแล้ววิกปอมวิกปอม
มิกปอมอมไม่ยำมิกปอมอมยังไม่ยำ
กูซาทีมว่าวิกปอม บอกว่าขึ้นใส่มันขึ้นใส่หนามัน
เอาเอา
สู้
เอา
โอ้ตายจนแดงไอ้กบตายจนแดง
น้ำกระเบิดซะ
โอ้ตาย
น้ำเบิดกินแล้ว น้ำใส่รถเบิดแล้ว
เอาไห้
ปอมมาไว้
ก่อนไว้แล้ว
เอาคือไห้คือไห้
ไปไล่ที่สอง
คือไห้
เอาไปแล้ว
ไห้แล้ว
แย่เลยบ่สามีหนึ่ง
มาสบีเฮ็ดแล้ว
ปลา มันหายใจว่าท่านไหนมันขึ้นมาเดียวงูเสือเอา
เนี่ยตาแดง
อืมกูบอกกินยังวะ
ตาแดง
หายเลย
ตาแดง ตาแดง
อ่าเกม
น้ำน้ำกินกระเบิด
สามารถมีเออเอาเอาโซ่มันยังกินอยู่นะโซ่ยังกินอยู่นะ
โอ้โตแล้วนะเอาไปได้หาแสนโต
อ่าสำหรับเกมเกมนี้ก็แม่น
โหดเกิน
แม่นไอ้กบกับกับโซ่นี่เสมอกันไอ้โซ่กับปิ๊กปอมนี่มันแพ้ไปเลยเนาะ
มีแต่น้ำน้ำเบิดเนาะกูจีหัวควันมันกากเลยน้ำ
ตอนนี้มันดูเท่ากับไก่สิ
น้ำ
ได้แล้วเพราะความร้อนมันลงแหละตอนนี้
จังมากเลย
ตอนนี้ รถของเราก็ ไปต่อได้แล้วเนาะทุกคน โอ้ทำอะไรลงเลย เออแสงทำอะไร แต่เอามันยังขึ้นคอยอยู่เนาะมันก็รถมันก็เสียค่อยๆไปเรื่อยไป เดี๋ยวหอด จุดที่ เขาปิดโค้งแล้วก็สิจอดพักรถ อีกเนาะเพื่อว่าเบิ่งน้ำร้อนเพื่อว่าเบิ่งหม้อน้ำตืม
สิมาไอ้บอกก็สิเกินมาเลยนะ
ตอนนี้ก็มาจุดพักรถเรียบร้อยเนาะเพราะว่ารถเข้ามากับแดนไหนแหละแล้วเขาก็มาพักอยู่นี่แล้วก็ที่หาอาหารในทั้งขาเขา
อ้าว ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากฝุ่น พี เอ็ม
อากาศเย็นเนาะ
อืม อากาศโคตรดีเลยอยู่นี่ ตะเวนก็กำลังสิตกเลยเพราะเพราะตอนนี้ก็ห้าโมงพอดีโอ้ ทางเห็นบ่ อยู่ในนั้นเฮานะอยู่ทางหลังมันเป็นเป็น
ทางทางเขาถึงมา
ทางเขาลงมาเลยเนี่ย
แม่นบ่
ทางเขาขึ้นมาเลยเนี่ยอยู่นี่นะ
โอ้แสดงว่าสิ
เขาจะไปพูดพูน
โอ้
พูนนะสิลงมาทางพูนพูนพูนอันนี้ ทางขี้ดิน
เกี่ยวสอบต้องไปเลยเนาะ
หากอยู่นี่หมอกหลายเพราะว่าช่วงนี้เขาจูดให้มันก็บ่เห็นแบบ เป็นนั่นปานใดเนาะทุกคนบ่เห็นแบบ เป็นภูเป็นหยังหั้นน่ะ อ้ออากาศโคตรสดชื่นเลย
อากาศดีดี
อืม เดี๋ยวเราก็สิพักกินข้าวกินหยังอยู่นี่แล้วเราก็สิได้ออกรถต่อน่าจะฮอดเวียงประมาณค่ำๆพุ่นแหละเนาะ เดี๋ยวเราสิไปถ่ายให้เบิ่งว่าวิวอยู่นี่มันงามส่ำใดสิไปเบิ่งแต่ละคนเห็นว่าเฮ็ดหยังตอนนี้เนาะ
เอาไก่ไป
ไปแล้วเลยเลย กินข้าวสามัคคี
มีลิฟต์มีลิฟต์
ไปโซไปจ้านี่
อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
เพิ่นยังนี่ สลายบ่ คือตอนนี้แม่นทีมงานเราพักกินข้าวเรียบร้อยเนาะแล้วก็รถเราก็แล่นได้คือเก่าบ่มีปัญหาแล้วทุกอย่างคือเคลียร์แล้วมีแต่เราสิเดินทางยาวเด้อเนาะ คลิปเรามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายถ่าย ถ่ายเบิ่งแบบบรรยากาศในการเดินทางเราว่าเส้นทาง
โอ้อากาศดีขนาดเว้ย
อยู่ เอ่อทางมาหลวงพระบางนี่มันเป็นแนวใดเนาะ
เนาะทาง
บรรยากาศมันดีแบบใด
นี่ก็คือทางบ้านข่อยเองเนาะ
บ้านเจ้าบ้านหยังเนาะ
บ่มีอุบัติเหตุเนาะ
มีแต่รถตายเนาะ หักกะเสียวอยู่เลยหักหักหักก็เจ้าก็เกิดอุบัติเหตุดูดูอยู่อ่ะ
เอ้า
เส้นนี้
อยู่นี่แหละรู้แท้
เส้น
ดูแม่นบ่
อยู่นี่นี่จนเขาห้ามจนเขาเตือนคันผู้บ่เคยมานี่เขาบ่มีนายทาง
นี้แหละดู อ่า
อืมแมนแมน
คันบ่มีคนพาขึ้นมาเขาบ่ให้มา
คันคันคนบ่เชี่ยวชาญอีหลีเนี่ย
ขาด
แม่น
มานี่
จนใหม่ไปแต่สเกียร์ออโต้
เออ
อืม
มาหมดนั้นฟอร์ดฟอร์ดรถเก๋งมา
ส่วนนั้นนี่มันเบรกเบรกแตกดิ
เบรกก็ขาดน้ำเนี่ย
หนึ่ง
เบรก
อืม
ทั้งเบรกทั้งขาด
โอ้
ดีมันเป็นขาดใหม่ที่คิ้วกึบมาเลยรถ
อืม
อ๋อสำหรับใครที่
แล้วก็ คือคือเฮานี่แหละแบบรถเฮานี่เฮาบ่เคยเฮาบ่จือ
อืม
มาเฮ็ดให้หม้อน้ำบก
เออมันบืนมันบืนหลายดิ
น้ำบก อืมมันเบิด
เฮาบืนเฮาว่าแต่แต่มันชีวิตเอาเหยียบ
มันก็บ่วิดจักเทื่อ
เหยียบ เหยียบมันบ่วิดจักเทื่อ
อืม
หมอน้ำกับ
เออเฮ็ดให้ปัญหา เขารถบ้านเขารถใจเย็นคอย
สดโลดแหล้ว
เออค่อยๆไต่เกิน
โอ้มันขึ้นไปนี่ก็เออโอ้ตัวนี้ลงแล้วเขาก็รู้จักหมองลง
เออ
คอย
เขาจัก
เออเขาจัก
กลับมาเนาะ
เออ
แม่นแล้ว
เออ
ข่อยยังคือคอยคอยให้ซ้ำสองพันหอบรถข่อยบ่ได้ขึ้นเกินสองพันหอบเถื่อหมวยต่ำสองพันหอบ
คือปัญญาเราบอกกับไอ้หนึ่งวันเนาะคนที่เขาจะมาขับรถขับหยังเดินทางดู
อืม เขาเคยมาอยู่นี่เขาเคยมาอยู่สองเทือที่
อืม
แสงงาม
สองเนี่ย
ก็ต้องมีประสบการณ์ในเรื่องของการขับรถหลายเติบจึงสามารถมาทางนี้ได้วันซะผมว่าขับขับเป็น
โอ้ยเป็นก็เป็นแต่
ขับเป็นเหยียบคันเร่งเป็นเดี๋ยวใส่ขวาเป็นแบบขี่อยู่ในเมืองเป็นอะไร
ยาม ยามรถขึ้น
สามารถออกมาได้บ่บ่แม่นเด้อทุกคนเด้อ
แม่นยามรถขึ้นคอยบ่ต้องเน็กบ่ต้องเน็กคันเร่งแห้งบ่ต้องเหยียบเขาเหยียบเขาบ่ต้องเน็กเขาเน็กเขาแห้งฮอด
อืม
เออจักมันเกิน
อืม
แม่นเพราะว่าเคยขับรถหุ่นไดห่าง <laughs> อีหลีแกของหนัก
เออแมนแมนคันคันคันคน
แม่นแม่นแม่น
ไปเน็กเขา
เคยครับเคยเคยเคยขับรถรถแน่มาแล้ว
เออรถหุ่นไดห่าง
ของสีเขาสิเออสิระว่างแล้วก็สิใจเย็นกว่าเก่าน่ะ
สิระวังอะนะ
เน็กแห้งเหยียบมันอืดต้องให้เป็นเหยียบเขาเหยียบเขาเนี่ยว้ายหมอน้ำ
อืม
เอาไป
บ่เรือ
เสียได้อยู่ไอ้หนึ่งพอไอ้หนึ่งก็เดินทางตลอดเนาะเพราะว่า
แล้ว
เออเราเที่ยวไปหาเมียหน่อยเราอยู่ที่เทิงเนาะเฮ้
ลอย บ่ไปหรอกเนี่ยนี่
อ่าโอเคเนาะสำหรับคลิปเฮามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ถ่ายเบิ่งว่า
อยู่ทางหลัง
การเดินทางเฮามันทั้งวิวทั้งอะไรนี่แหละถึงว่าเฮาการเดินทางของเฮาแหละเนาะ ไปทำเนี่ยเนาะทุกคนบ๊ายบายแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ